สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า นะครับ ที่น่ารักทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนต่อจากชั่วโมงที่แล้วเลยนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่อง เรื่องอะไรครับ พยางค์แล้วก็คำไปใช่ไหมครับ มาดูชั่วโมงนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่อง คำที่มีความหมายโดยตรงและโดยนัยนะครับ เราไปดูกันเลยว่าคำที่มีความหมายโดยตรงและโดยนัยนั้น เป็นยังไง ไปดูกันเลย คำที่มีความหมายโดยตรงและโดยนัย อันดับแรกเลยความหมายโดยตรงก็คือความหมายที่ใช้ปกติในภาษา พูดง่ายๆก็คือแปลได้ตรงตัวไปเลย โดยตรง เช่น ฉันหยิบก้อนหินปาลงน้ำ หินตรงนี้ก็คือ แปลว่าของแข็งชนิดหนึ่ง ก็คือแปลว่าก้อนหินนั่นเอง เป็นภาษา ที่ใช้เป็นความหมายโดยตรง ถ้าความหมายโดยนัยก็คือมีความหมายของคำที่ไม่ธรรมดาแต่มีความหมายเชิงเปรียบเทียบหรือเราเรียกว่าอุปมาก็คือใช้ในการเปรียบเทียบ พูดง่ายๆว่ามันจะไม่ได้แปลตรงตัว เหมือนคำว่าหินเมื่อกี้ แบบฝึกหัดที่โรงเรียนวันนี้หินจริงๆหินตรงนี้เราแปลว่าอะไรครับ แปลว่ายากซึ่งก็จะไม่ได้แปลว่าก้อนหินแต่ถ้าเขาขว้างก้อนหินตรงนี้ก็คือแปลตรงตัวเลยก็คือหิน หรือแม่พาฉันไปกินหมูกระทะ หมูตรงนี้ก็คือแปลตรงตัวเลยก็คือหมูสัตว์ชนิดหนึ่งนี่แหละ ทีนี้ ถ้าความหมายโดยนัยแบบฝึกหัดที่โรงเรียนวันนี้หมูมากๆหมูมากๆตรงนี้ก็คืออะไรครับ แปลว่าง่ายนั่นเองอันนี้จะเรียกว่าความหมายโดยตรงและโดยนัยทีนี้เราจะดูอย่างไรว่ามันเป็นความหมายโดยตรง และ โดยนัย ตัวอย่าง เขาขว้างก้อนหินแน่นอนว่ามันเป็นความหมายโดยตรงแน่นอน ทีนี้เราจะดูว่ามันเป็นความหมายโดยนัยให้เราดูที่บริบทของประโยค คำว่าบริบทก็คือข้อความแวดล้อมต่างๆที่อยู่ในข้อความนั้น เช่น แบบฝึกหัดที่โรงเรียนวันนี้หินจริงๆเราจะไปแปลว่าแบบฝึกหัดที่โรงเรียนวันนี้กลายเป็นก้อนหินไหมครับ อ่าไม่ได้แปลว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคำว่าหินตรงนี้มันก็เลยเป็นความหมายโดยนัยนั่นเองให้เราดูที่บริบทเนี่ยข้อความแวดล้อมของคำเหล่านั้นดูที่บริบทของประโยค หรือแบบฝึกหัดที่โรงเรียนวันนี้หมูมากๆเราทำแบบฝึกหัดแล้วมันจะกลายเป็นหมูไหมครับอ่ามันไม่ได้กลายเป็นหมู เพราะฉะนั้นมันเป็นความหมายโดยนัยให้ดูที่บริบทของข้อความนั่นเอง เข้าใจไหมครับอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างอ่ะความหมายโดยตรงถ้าหินก็คือมวลของแข็งที่ประกอบด้วยแร่ธาตุชนิดเดียวหรือหลายชนิดมารวมกันอยู่ตามธรรมชาติ อันนี้ถ้าแปลโดยตรง ถ้าโดยนัยก็คือหมายถึงยาก เหี้ยม โหด หรือแข็งมาก ลิงใช้เป็นความหมายโดยนัยได้ไหม ถ้าโดยตรงก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีลักษณะคล้ายคน ตีนหน้าตีนหลังใช้จับเกาะได้ ส่วนถ้าเป็นความหมายโดยนัยก็คืออาการที่กริยาซุกซนไม่อยู่นิ่ง ใช้กับคนที่ดื้อๆอ่ะพวกนี้ หรือนางฟ้า ถ้าแปลโดยตรงก็คือเทวดาผู้หญิงเทพธิดาบนสวรรค์ ถ้าโดยนัยก็คือเปรียบกับหญิงสาวสวย ผู้หญิงดีหญิงงามต่างๆ หรือคำว่าอุ้ม ก็คือการโอบยกขึ้น ถ้าเป็นความหมายโดยตรง ยกขึ้นไว้กับตัว แต่ถ้าโดยนัยก็คือการถูกลักพาตัว เช่น เขาโดนอุ้มไปเมื่อเวลากลางวันที่ผ่านมาก็คือถูกลักพาตัวไปนั่นเอง แต่ถ้าบอกว่าแม่อุ้มน้อง อาจจะเป็นความหมายโดยตรงให้ดูที่บริบทของประโยคที่นำมาใช้ หรือล้างมือก็คือการทำความสะอาดมือ ถ้าเป็นความหมายโดยตรง เช่น ฉันล้างมือทุกครั้งหลังรับประทานอาหาร อันนี้ก็จะเป็นความหมายโดยตรง หรือถ้าโดยนัยก็คือเลิกยุ่งเกี่ยว อ่ะ เช่น เขาหลังจากออกจากคุกแล้วก็ล้างมือเกี่ยวกับยาเสพติด ก็คือเลิกยุ่งเกี่ยวกันอีกต่อไป เป็นความหมายโดยนัย หรือหมูก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหม ที่พูดไปเมื่อกี้ ถ้าเป็นความหมายโดยตรง ถ้าโดยนัยก็คือคนที่เบาปัญญาหรือด้อยฝีมือ หรือแปลว่าง่ายก็ได้ เรื่องหมูหมูก็คือเรื่องง่ายๆ พวกนี้นะครับ หรือแม่พิมพ์ ถ้าความหมายโดยตรงก็คือแบบที่ใช้หล่อเป็นรูปต่างๆ ถ้าความหมายโดยนัยก็คือหมายถึงครูอาจารย์ ตีนแมว ความหมายโดยตรงก็คือเท้าของแมวนั่นเอง ถ้าความหมายโดยนัยก็คือหมายถึงพวกขี้ขโมย นักย่องเบา อันนี้ต้องไปดูที่บริบทของประโยคนะครับ อ่าทีนี้ดูใบงาน ใบงานใบแรกนะครับ ให้นักเรียนจับคู่คำศัพท์กับความหมายโดยอะไรครับ โดยตรงว่าในข้อใดมันถูกต้องอ่าเช่นข้อหนึ่งโดยตรง ดาว ดาวควรจะหมายถึงอะไร นักเรียนก็มาดู ดาวถ้าโดยตรงอ่าเจอแล้วก็คืออ่างองู ก็คือสิ่งที่เป็นเห็นเป็นดวงมีแสงระยิบระยับในท้องฟ้าเวลามืด นอกจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ นักเรียนก็เอางองูลงมาเติมใส่ช่องดาว จับคู่ให้ถูกต้องแค่นี้ง่ายๆ ก็นี่เป็นความหมายโดยตรงอ่ะเช่น ฉันมองเห็นดาวอยู่บนท้องฟ้า อันนี้ก็จะเป็นความหมายโดยตรงนะครับอ่ะมาดูใบงานที่สองนะครับ จับคู่ความหมายโดยนัย ทีนี้ดูความหมายโดยนัยอ่าดาวเหมือนกันเลย ควรเป็นอะไรครับโดยนัยอ่าความเด่นความสวยงามก็เอาคอควายลงมาเติมลงไปอ่าตัวอย่างเช่นอ่าเขาเป็นดาวเด่นประจำห้อง ก็คือเขามีความเด่นความสวยงามที่สุดในห้อง ไม่ได้แปลว่าเขานั้นกลายเป็นดาวนะครับอ่าเสร็จแล้วนักเรียนก็ลงมือทำใบงานให้เรียบร้อยถูกต้องนะครับ หากใครไม่เข้าใจก็เดี๋ยวครูก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมให้นักเรียนอีกครั้ง